สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเป็นวันพิเศษของผมนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะได้ซัด ของกินที่ผมโปรดปรานแบบฟรีๆนะครับ
อ๋อ
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเกิดของผมนะครับแล้วก็ผมบังคับเพื่อนให้เลี้ยงนะครับ คือวัสสุก็ไม่ได้เต็มใจเลี้ยงนะครับแต่ว่าก็ได้มีการบังคับกันนิดหน่อยนะเพราะว่าวันนี้มันมีนี่เห็นไหม
สารเลวมาก
เขาเรียกว่าอะไร Mad Max Burger จากร้านเนื้อแท้ของพี่โตบังโตซิลิฟูนี่เองนะ
แม็ก
เขาเป็นขวัญใจของผมแล้วก็ของวัสสุด้วย นี้ผมจะซัดเบอร์เกอร์ที่เขาทำไม่ได้เขาทำหรอกพนักงานเขา
ไปเปิดดูก่อนมีอะไรบ้างนะ
ขอดูหน่อยมีอะไรบ้างนะฮะดู
เอาไม้ออกดิ
มันก็จะเริ่ม
ไม้ออกก่อน เสียบไม้ได้ ดูได้มีกี่ชั้น
มันจะมีเนื้อทั้งหมด สองชั้น เนื้อสองชั้นเนื้อออสเตรเลียสองชั้นหนาเท่านิ้วผม
เนื้อหนามาก
ขนมปังเนื้อชีส ซอสเนื้อ ผัก อะไรนี่
หอม
หอมแล้วก็ซอส
เจลาปิโน่
เจลาปิโน่
มีtomato มี onion
อินเตอร์ไหมล่ะ แต่ขนมปังเขาแบบ
แล้วผมเคยเป็นเด็กทำเบอร์เกอร์มาก่อน
ยุบยับยุบยับเนี่ยเพื่อนผมนะเป็นเด็กทำเบอร์เกอร์มาก่อน วันนี้ผมก็เลยแบบต้องมาซัดเบอร์เกอร์มึงกินไปยังวะ
อันนี้มันเป็นอะไรเบคอนหรือเปล่า หรือชีสอย่างเดียว
ชีสอย่างเดียวแล้วก็เป็นซอส
อ๋อชีสอย่างเดียว
ชีสอย่างเดียวแล้วเป็นซอสนะครับ คือร้านเนื้อแท้นี่
พร้อมกับนี่ด้วย ชิป
อันนี้โคตรเด็ดเลยนะ คือเป็นไฟแม่งโคตรใหญ่เลยดิ เป็นไฟหนามากนะแล้วก็นี่ก็ซอส
หั่นเอาเองมั้งเนี่ย แบบหั่นเอาเองเป็นแบบหั่นจาก
หั่นเอง
tomato อ่ะเอ้ยไม่ใช่แบบ potato อ่ะ
อร่อย
ซอสก็เป็นมายองเนส
มาโยอะ
เออ แบบ
คล้ายๆมาโย อร่อย
ซาวมายอง
เนี่ย อันเนี้ย เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะว่าอร่อยไหมถ้าอร่อยก็แบบอยากแนะนำให้มา
อร่อยไหมล่ะ
จะไม่
ไม่เนี่ย
อันนี้อร่อย อร่อยแล้ววันนี้ฟรีนะ ดีแล้วครับ สามพร้อมกันเลยไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่กำลังแบบมีความสุขกับการกิน เป็นไฟอยู่ ขโมยซอสไปเลยถึงแม้จะรสชาติเหมือนของผม
ทำนะ
หนามาก
โอ้โหดิ
ดูนะครับหนึ่งสองสาม เฮ้ย
อืม
โคตรเด็ดอ่ะ
โคตรเด็ดเลยอ่ะ
เนื้อดีมาก
มันคนละแบบนะ
นอกจากกับสเต็กใช่ไหม
แม่ เออ เนื้อเนี่ยมันเป็นแบบเนื้อแบบเป็น patty อ่ะ เป็นเนื้อบด แล้วแบบบีบอ่ะไม่ใช่แบบสเต็กเบอร์เกอร์นะ สเต็กเบอร์เกอร์จะเป็นแบบเนื้อสเต็ก แล้วมันจะมีมันเยอะกว่า
เนื้อบด
เนื้อบด
คุยกับคนทำเบอร์เกอร์มาได้อะไรบางอย่างที่แบบพิเศษกว่าคุยผม เนื้อ อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมาก
เนื้อดีมากขนมปังเปล่าๆเนี่ย นิ่มมากนะขนมปังมันนิ่มมากเลย
เลือกเนื้อต้องดีอยู่แล้ว
อ่ะ ขนมปังเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ โอ้มีแกงกะหรี่มาด้วย
โอ้โหอร่อย
นี่คือข้าวมันดี้
อร่อยทุกส่วน
ข้าวมันดี้มันทำมาจากข้าวอะไรนะ
ข้าวบาสมาติ
มันข้าวอินเดียนะเกรดคุณภาพ
ข้าวอินเดีย จะเป็นแบบเม็ดเรียวๆหลากสี
อร่อยอันนี้350 บาท
250 บาทบวกไอ้นั่นด้วย
เอาบวกชีสแผ่นหนึ่ง20 บาท
20 บาท
เป็น370 บาท อร่อยอยากให้มาลองดูนะ
ที่สำคัญนะ แนะนำ
ว่า
น้ำเนี่ย
อ๋อ มีน้ำอะไรด้วย อันนี้คือน้ำสตรอเบอรี่
refill
refill 55 บาท
โคตรอร่อยเลย
อร่อยมากมันมี 3น้ำ
หวาน เปรี้ยวแบบลงตัวเลยอะ
สตรอเบอรี่ชามะนาวแล้วก็
มะนาว น้ำมะนาว
มะนาวเฉย อร่อยมาก confirm อยากให้มาลองดูนะแท้ครับ ถ้าใครอยู่แถวโซนรามคำแหงอาจจะเยอะหน่อยมีหลายสาขาเหมือนกัน ลองมาดูอันนี้ซีคอนสแควร์นะ ลองดูครับ
มากินเหมือนจะมาได้ลายเซ็นเขาอะ
ใช่ ฟินมากมาไส้ทีก่อนจาก
หนึ่งสอง
1 2 3
โคตรฟิน
ไม่จริงไม่จังเรื่องราวของความฝันแต่โลกนี้เริ่มต้นที่จุดนั้นนะครับ ลองเพลงบังโตได้เลยบ๊ายบายเจอกันนะครับผม รีวิวแมน by Champion ผมกับวัตถุบ๊ายบาย